สิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดในช่วงเวลานี้ก็คือการที่คนไทยมีน้ำใจต่อกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ละคนทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ เช่นเดียวกับโรงแรมในย่านถนนข้าวสารที่ตัดสินใจลดราคาห้องพักเป็นพิเศษ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการร่วมแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ข้าวสารปาร์คเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ย่านถนนข้าวสารเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ เปิดให้บริการมาประมาณ 6 ปีแล้ว มีจำนวนห้องพักรวม 40 ห้อง อยู่ห่างจากพระบรมมหาราชวังเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และต้องการที่จะแสดงน้ำใจ พร้อมช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่คนไทยจากที่ต่างๆ ที่เดินทางมาแสดงความอาลัยแด่พระองค์ ให้ได้มีที่พัก จึงได้ลดราคาห้องพักเป็นพิเศษสำหรับคนไทยลงจากปกติมากกว่าครึ่ง เหลือในราคาต้นทุนเพียงห้องละ 490 บาท โดยสามารถพักได้ 1-2 คนขึ้นไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
แรงบันดาลใจก็น่าจะมาจากสิ่งเดียวที่คนไทยมีก็คือความรักที่มีต่อพระองค์ท่านนะคะ พระองค์ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเมตตา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยสูงมาก เราก็เลยมองว่าในฐานะที่เราอยู่ใกล้ถนนลาดดำเนินนะคะ อยู่ใกล้พระบรมมหาราชวัง สิ่งที่เราทำได้ก็คือสิ่งที่เรามี สิ่งที่เรามีก็คือที่พักห้องพักที่สะอาดสบายอยู่ได้อย่าง สะดวกสบายนะคะ แล้วก็เรามองว่าหลายๆคนเนี่ยมาไกล ไม่สามารถที่จะหารถกลับบ้านดึกๆได้ หรือบางคนมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมานั่งรอนาน อยากจะมีที่พักที่อย่างน้อยได้เข้ามาเปลี่ยนอิริยาบถ เราก็เลยคิดว่าการที่เราให้ส่วนลดกับคนไทยเป็นพิเศษในกรณีนี้เนี่ยน่าจะช่วยเหลือคนไทยที่มีความรักต่อพระองค์ท่านอยากจะมาถวาย ความอาลัยต่อพระองค์ท่านเนี่ยก็สามารถที่จะ มาพักได้ในราคาที่เป็นราคาต้นทุน
ด้านแขกที่มาพักบอกว่ารู้สึกประทับใจเพราะตั้งใจจะเดินทางมาแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช การมาพักที่โรงแรมช่วยให้เดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น
รู้สึกดีมากๆที่ได้มีโอกาสมาพักที่นี่ เพราะว่าเมื่อคืนเข้ามาเช็คอินก็ดึกแล้วอะค่ะ แต่อย่างน้อยพอเรามาเนื่องจากเขาบอกว่ามันไม่ไกลจากสถานที่มากนัก ก็เช็คอินเสร็จก็ออกไปตอน3 ทุ่มกว่า ก็ไปชมพระรูปที่ทางนักศึกษาศิลปากรวาดนะคะ สวยงามมากแล้วคนก็เยอะมากค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ทุกคนมาด้วยความรักพระองค์ท่านมาถ่ายรูปเก็บเป็นความทรงจำแล้วก็ได้เห็นความเขาเรียกว่าความมีน้ำใจของคนไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ผู้ประกอบการโรงแรมบอกกับเราว่าถนนข้าวสารในช่วงนี้อาจจะดูเงียบเหงาไปบ้าง เนื่องจากเป็นช่วงโลซีซั่น ประกอบกับมีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทย ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติหันไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย แทนการท่องเที่ยวในสถานที่รื่นเริงอย่างถนนข้าวสารแห่งนี้